สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตำรวจอุดรเชิญอาจารย์เตถอดของไอ้คลั่งไล่แทงคนจี้ของขึ้นตรงเสาห้าจากกรณีนายอิทธิพลอิ่มพึ่งอายุสามสิบเอ็ดปีคนงานฟาร์มหมูที่ตำบลหนองบัวบานอำเภอหนองวัวซอขับขี่รถจักรยานยนต์พาเพื่อนบ้านมาเที่ยวงานประจำปีทุ่งศรีเมืองอุดรธานีในเขตเทศบาลนครอุดรธานีขณะขับขี่รถกลับบ้านได้เกิดอาการคลั่งใช้มีดแหลมไล่แทงผู้หญิงและเด็กจนเสียชีวิตสองศพบาดเจ็บห้าคนก่อนที่จะถูกตำรวจและอาสากู้ภัยจำนวนมากมาล้อมจับได้พร้อมมีดปลายแหลมแต่ให้การไม่รู้เรื่องวกไปวนมาอ้างเสพยาบ้ามาสองเม็ดและเคยป่วยจิตเวชหลังจากที่ตำรวจนำไปตรวจหาสารเสพติดและตรวจสภาพจิตที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีและแจ้งข้อหาหนักฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเหตุเกิดบ่ายวันเสาร์ที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมาต่อมาในเวลา ศูนย์นาฬิกาสิบนาทีวันที่หกธันวาคมหลังจากที่ทางการแพทย์ได้ทำการตรวจสอบนายอิทธิพลแล้วไม่พบสารเสพติดและอาการทางจิตก็ปกติเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ควบคุมตัวนายอิทธิพลจากโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีควบคุมตัวมาไว้ที่ชุดปฏิบัติการหนึ่งเก้าหนึ่งสภ.เมืองอุดรธานีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต่างพูดกันว่าทำไมตัวนายอิทธิพลตัวเล็กนิดเดียวกลับมีพละกำลังมากแต่ต้องใช้เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจและชุดกู้ภัยหลายคนถึงจะเข้าควบคุมตัวได้และเมื่อเห็นลายสักทั้งตัวจึงได้สอบถามผู้ต้องหาซึ่งผู้ต้องหายอมรับว่าได้สักวิชาอาคมลงอักขระเลขยันต์รับวิชามาจากหลายอาจารย์จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ไปเชิญอาจารย์เตหมอธรรมนายเตชวัฒน์งามปัญญาอายุสามสิบเจ็ดปีซึ่งมีความรู้เรื่องถอดวิชาอาคมปราบคุณไสยสายหลวงปู่เครื่องอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานีและหลวงปู่พิบูลอำเภอพิบูลรักจังหวัดอุดรธานีมามากกว่าสิบปีได้เดินทางมาที่ชุดปฏิบัติการหนึ่งเก้าหนึ่งพร้อมกับทำพิธีถอดคุณวิชาอาคมออกจากตัวนายอิทธิพลหลังเสร็จพิธีอาจารย์เตเปิดเผยว่าขณะที่กำลังขับรถจะไปเที่ยวงานทุ่งศรีเมืองก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประสานมาให้ตนมาดูผู้ต้องหาเนื่องจากมีสิ่งผิดปกติเพราะหลังจากควบคุมผู้ต้องหาไปโรงพยาบาลตรวจหาสารเสพติดพบว่าไม่พบสารเสพติดในร่างกายไม่พบอาการทางประสาทแพทย์ระบุจิตปกติจึงควบคุมตัวกลับมาดำเนินคดีที่โรงพักซึ่งยังสงสัยว่าขณะเข้าจับกุมตัวผู้ต้องหาซึ่งมีรูปร่างเล็กแต่กลับมีพละกำลังมากผิดธรรมชาติต้องใช้เจ้าหน้าที่จำนวนมากจึงสามารถควบคุมตัวได้เมื่อตนสอบถามนายอิทธิพลเล่าว่าได้สักหนุมานเก้ายอดอักขระเลขยันต์จากเกจิพระและหมอจากเขมรจากหลายอาจารย์แต่รักษาวิชาที่เรียนมาไม่ได้บวกกับวันนี้เป็นเสาห้าซึ่งผู้มีวิชาอาคมถือว่าเป็นวันแรงผู้ที่รับวิชาเรียนวิชาอาคมจะทำพิธีไหว้ครูและสวดบูชาวิชาอาคมซึ่งวิชาที่อยู่ในตัวก็จะแรงขึ้นหรือเรียกแบบชาวบ้านว่าของขึ้น อาจารย์เตเปิดเผยต่อไปว่านายอิทธิพลก็เช่นเดียวกันรับวิชาอาคมมาแต่รักษาของไว้ไม่ได้ละเลยการบูชาไม่ปฏิบัติตามข้อห้ามทำให้รักษาของไม่ได้เมื่อถึงวันเสาร์ห้าเมื่อมีคนสวดบูชาอาคมของที่อยู่ในตัวก็จะขึ้นจนทำอะไรลงไปแบบไม่รู้ตัวตนจึงมาถอดของออกจากตัวนายอิทธิพลเพื่อหนักจะได้เป็นเบาโดยทำพิธีถอดของออกคัดของออกด้วยการนำมีดหมอมาแช่น้ำมนต์และทำพิธีสวดถอดวิชาอาคมที่อยู่ในตัวนายอิทธิพลออกเสร็จแล้วนำน้ำแช่มีดหมอให้นายอิทธิพลดื่มหลังทำพิธีเสร็จแรงของนายอิทธิพลก็อ่อนลงอาการปกติง่ายต่อการควบคุมตัวเพราะขณะควบคุมผู้ต้องหาพัดลมที่อยู่ในห้องได้ช็อตเสียหายสามเครื่องโดยไม่ทราบสาเหตุทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สบายใจจึงเรียกตนมาทำพิธีถอดอาคมพอถอดอาคมเสร็จกำลังได้อ่อนลงซึ่งเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวแต่คนเล่นของหรือผู้ที่รับวิชาอาคมมาจะรู้และเข้าใจดังกล่าวคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ